สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ สิบสาม แล้วประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ ก็ปรากฏว่าอูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูชัยจากทางไตโวอโวนิยีกับมาวินฟรายดิต ส่วนทางทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากทางยูซูฟามูโกโก้ครับแม่ไม่ไม่คุ้นหูสิ เพราะว่าคนนี้นะฮะเป็นดาวรุ่งอายุเพียงแค่ สิบหก ปี ยี่สิบแปด วันครับที่ทำประตูได้ครับ แล้วก็เลยเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในบุนเดสลีกาคนใหม่คนล่าสุดนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ดอร์ทมุนด์ยังอยู่ที่ สี่ ของตารางเหมือนเดิมฮะ แต่ว่าแต้มเนี่ยหยุดอยู่ที่แค่ ยี่สิบสอง คะแนน ส่วนอูนิโอนเบอร์ลินก็ขยับมาอยู่ที่ ห้า ของตารางเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด คะแนน ตอนนี้คะแนนตามหลังดอร์ทมุนด์เนี่ย หนึ่ง คะแนน แล้วก็ตามหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงเนี่ย เจ็ด คะแนนด้วยกัน ส่วนโซนท้ายตารางยังไม่ได้เตะครับ แต่ทวนอีกนิดนึงฮะ อันดับ สิบหก ตอนนี้เป็นบิเลเฟลมี เจ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ไมล์ หก คะแนน แล้วก็อันดับ สิบแปด ชาลเก้เก็บไป สี่ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป สิบห้า ประตู แล้วก็คิงส์ลีย์โกมองแอสซิสต์มากที่สุดที่ เจ็ด ลูก เดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ สิบสาม ครับผมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมก็จะมีเอาส์บวกเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ต บรูเซีย มึนเช่นกลัดบัคพบกับฮอฟเฟนไฮม์ ไมน์จะเจอกับเบรเมน ไลป์ซิกเปิดบ้านเจอ เอฟ ซี โคโลน คู่นี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดด้วยนะ ชาลเก้เจอกับทางอาร์มิเนียเบเลเฟล แล้วก็คู่ดึกเป็นเลเวอร์คูเซ่นทำศึกบิ๊กแมตช์กับทางไบเยิร์นมิวนิกฮะ คู่นี้ก็ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดเช่นกัน ส่วนอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมมีไฟรบวกเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน แล้วก็โฟล์บวกจะเล่นในบ้านเจอกับสตุตการ์ด